วันนี้ครับผมจะมาลองกินนะครับที่เขาบอกในพันทิปฮะโด่งดังช่วงนี้คือมาม่าใส่ vanilla นะครับมีรสหมูสับรสต้มยำนะครับ ตอนนี้มาม่าก็เริ่ม เริ่มใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็น ที่ผมไปซื้อในเซเว่นครับเป็น vanilla ใส่ไปเลยครับ เอ้ยหอมนะหอมอยู่นะ เฮ้ยว่าอร่อยเลยไหม
เอาต้มยำบ้างดิเดี๋ยวมันอื่นหมดครับ ผมอยากลองกินด้วยครับต้มยำเร็วๆครับ
อ๋อเหรอ อ่าลองครับลองครับตากล้องลองก่อน
ไม่ครับไม่ไม่ครับ
เอ๊ะลองก่อนแล้วตากล้องเฮ้ยผมว่าไม่ไม่กินกินกิน มันก็แค่มีกลิ่นกินนะ
อยากกินอันนี้
เป็นไงบ้าง
ต้มยำอร่อยมาก
จริงดิ
จริง
อร่อยกว่าหมูสับ
อร่อยมากเลย
เอ้ย
จริง
เออ มันก็เหมือนแบบ ต้มยำน้ำข้นน่ะที่มันหวานๆหน่อยแล้วมีกลิ่นหอมๆของ vanilla นี่มันไม่ใช่แหลงไม่ได้มันแหลกไล่นะ มาสูตรไป ถ้ากินกับต้มยำนะ มันจะมาออกเปรี้ยวๆหวานๆนะมันส้มตำอ่ะแต่ถ้ากินกับหมูสับนะมันก็จะ มันก็จะหอมหมูสับแหละตามรสชาติมันเออก็ลองกินดูอ่ะแต่ที่ผมกินเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะ กินได้ครับลองกินดูไปแล้วครับเจอกันเมนูหน้า